ถ้าเกิดว่าสาวไทยเนี่ยแต่งงานกับโอป้าเกาหลีนะคะ สาวไทยเราเนี่ยจะต้องนะคะเสียตังค์นะคะ จ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้กับโอป้าเกาหลีจริงหรือเปล่า
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며.
안녕하세요 여러분 유진입니다 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตานะคะก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ถามตามานะคะ เยอะมากเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวไทยเนี่ยแต่งงานกับโอป้าเกาหลีนะคะ สาวไทยเราเนี่ยจะต้องนะคะ เสียตังค์นะคะ จ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้กับโอป้าเกาหลีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ตาก็เลยจะมาเล่าในมุมของตาที่ตารู้มาให้ฟังนะ แล้วก็เอ่อเล่าในประสบการณ์ของตาเนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ มาตั้งโต๊ะแถลงไขนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ อย่างที่น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆบางคนนะคะ ทราบรายละเอียดมาบ้างนะ วันนี้นะคะ ตาก็จะมา confirm ให้นะคะ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ วัฒนธรรมเกาหลีเขาเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมนะคะ ที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องไปเรียกค่าสินสอดจากฝ่ายชายนะคะ คือเวลาที่คนบ้านเกาหลีเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็คือฝ่ายชายเนี่ยเขาจะเป็นคนจ่ายค่างานหาบ้านนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถเนาะ ส่วนฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องช่วยซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตกแต่งบ้านนะคะ ในการที่แบบซื้อนู่นซื้อนี่เข้าบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเวลาเขาแต่งงานกันเนี่ยเขาก็จะต้องช่วยเหลือนะคะ ช่วยกันจ่าย ช่วยกันจ่ายค่างานแต่งงานนะ ฝ่ายไทยวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยแน่นอนนะคะ เราก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าจะต้องมีค่าสินสอด ค่าแต่งงานนู่นนี่นั่นนะคะ ฐานะผู้ชายเยอะกว่าเนี่ยแน่นอนนะคะว่าผู้ชายก็อาจจะรับหน้าที่นี้ไปทั้งหมดนะคะ ทั้งซื้อบ้านหาบ้านหารถนะคะ แล้วก็แบบจ่ายค่าสินสอดนู่นนี่นั่นนะคะ แต่แน่นอนนะคะ หลักๆเลยก็คือค่าสินสอดนั่นเองนะคะ ที่แบบหนักๆเลยนะบ้านเราอะณปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อนๆตาคิดว่า วัฒนธรรมไหนก็แล้วแต่นะคะ ตาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของทั้งสองคนจะคุยกันมากกว่านะคะ เพื่อนๆว่าจะตกลงกันยังไงนะคะอ่ะตาถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าแฟนเราอะ เรารักแฟนมาก แฟนเราไม่มีตังค์อะ เออ แฟนเราไม่มีตังค์อะ แล้วเราจะเลิกกับเขาเหรอ ถามหน่อยตัวเราเองอะ เราก็ไม่ได้มีตังค์นะ เออ แล้วทำไมเขาต้องคบกับเราอะ อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ คืออันนี้ก็อยากพูดให้คิดนะคะ เพื่อนๆ คือตัวตาเองต้องบอกก่อนว่า ตาอยากแต่งงานไหม ตาก็อยากแต่งงานนะคะ ตาก็มี plan คุยกับโอป้าไว้นะคะ แต่ว่าพอก่อนนั้น ก่อนหน้าที่ตาจะ plan เนี่ย เออ ก่อนหน้าหรือหลัง เออ ประมาณแบบว่าตา plan ตา plan กับโอป้ามาแล้วนะคะ แต่ว่ามันเกิดในช่วงโควิดก่อนนะคะ เพื่อนๆ คือเกิดปัญหาในเรื่องของโควิดนะ ทำให้ตากับโอป้านะคะ ไม่สามารถที่จะ plan แบบให้มันบรรลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าตอนนี้นะคะ ออมม่ากับอัปป้านะคะ ก็อยู่ประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็แบบมัน มันก็ติดในเรื่องของแบบเออโควิดโคโรนาการเดินทางมันต้องใช้เงินเยอะนะคะเพื่อนๆอะไรต่างๆนานานะและตัวตาเองอ่ะครอบครัวก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรนะคะโอป้าก็ไม่ได้รวยโอป้าก็ไม่ได้มีตังอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อนๆแล้วแน่นอนตาก็อยากจะช่วยค่างานโอป้านะคะแต่ว่าก็ต้องให้เวลาการเก็บตังค์นะคะการทำมาหากินนะคะก็คืออยากจะช่วยนิดๆหน่อยๆก็คืออยากจะช่วยโอป้าบ้างนะคะเพื่อนๆแน่นอนว่าเราทั้งสองคนอ่ะคบกันมาณปัจจุบันนี้ก็ประมาณห้าก็ประมาณห้าปีกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆเกือบหกปีแล้วเนาะมันก็น่าจะพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะคะว่าตัวตาเองเนี่ยตาก็ไม่ได้ทิ้งโอป้าเวลาที่โอป้าไม่ได้มีตังค์อะไรอย่างนี้เนาะเราก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะเราก็ยังเอ่อมอบความรักมอบความอบอุ่นให้กันและกันนะคะตาจะไม่พูดให้มันสวยนะเพราะว่าชีวิตจริงอ่ะเราก็มีทะเลาะกันเรื่องนี้บ้างนะคะเพื่อนๆและตัวโอป้าเองอ่ะโอป้าของตานะคะถึงเขาจะอยู่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆแต่เขาเป็นเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะความนึกคิดของเขานะคะ การอยู่การกินการทำงานของเขานะคะคือเป็นเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงเขาจะอาศัยอยู่ในเมืองไทยก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆถามว่าเขาทราบวัฒนธรรมไทยไหมว่าเวลาแต่งงานกับสาวไทยเนี่ยจะต้องมีค่าสินสอดนะคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะโอป้าเขาก็ทราบดีนะคะแต่สิ่งที่โอป้าเขาพูดตรงๆว่าโอป้าเขาไม่ได้มีเงินเยอะอะไรมากขนาดนั้นที่จะสามารถมา support ทั้งหมดค่างานแต่งงานอะไรอย่างนี้ทั้งหมดได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องดูความเป็นจริงนะคะเพื่อนๆว่ามันเป็นจริงสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันอาจจะไม่ได้สามารถโอป้าเขาอาจจะไม่ได้แบบสามารถที่จะเสกให้เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมันได้มันน่าจะได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องช่วยเหลือโอป้าบ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นชีวิตคู่นะคะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนแรกตาก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมอ่ะแบบเออก็อยากแต่งงานมันจะแต่งงานสักทีอะไรอย่างเงี้ยโอป้าเขาก็อยากแต่งนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันใช้เงินเยอะอ่ะมันติดที่เรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆแล้วตัวตาเองอ่ะถ้าเกิดว่า ตาก็เป็นคนแบบลำบากอ่ะเออครอบครัวไม่ได้มีตังค์ไม่ได้รวยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วถ้าเกิดจะเอาตังค์อ่ะไปถมกับแค่งานแต่งอ่ะเอองานแต่งทั้งหมดอ่ะ ตาเข้าใจนะว่า เดี๋ยวนี้นะคะพ่อแม่บางคนน่ะโอเคมันอาจจะมีค่าสินสอดวางไว้ให้เป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะให้ลูกนะคะกลับมานะคะให้ลูกคืนมาเนาะเพื่อให้ลูกเนี่ยสร้างชีวิตคู่นะคะให้ใช้เนาะบางคนก็ถึงขนาดที่ว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะคะเพื่อนๆไปรูดไปกดบัตรเครดิตไปยืมเพื่อนยืมฝูงนะคะแต่งงานกันคือตาก็ได้ยินมาเยอะนะคะเพื่อนๆแล้วตาก็รู้สึกว่าตาก็ไม่ได้อยากอยู่ในกรณีแบบนั้นน่ะตาอยากรู้สึกว่าโอเคมีเท่านี้ ตาก็ happy เท่านี้ตามีความสุขเท่านี้โอเคตาจบเท่านี้แล้วแต่ตาไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใครไม่ต้องไปรู้สึกว่า เฮ้ยการแต่งงานของกูกูไม่ได้ภูมิใจเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเออการแต่งงานของฉันคือการไปกู้หนี้ยืมสินล้ออะไรอย่างเงี้ยตาก็ไม่ได้อยากมีใน moment นั้นนะคะเพื่อนๆอ่ะเข้าประเด็นแบบเออแบบต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดตาพูดนอกประเด็นเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะพูดถึงความรู้สึกให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะเพื่อนๆทางฝั่งเกาหลีแล้วก็คนสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เคร่งนะคะไม่ได้เคร่งเรื่องวัฒนธรรมเรื่องแบบพิธีการอะไรมากนะคะเพื่อนๆแค่แบบเออลูกเขาอะได้เจอคนที่สามารถแบบสร้างชีวิตได้อยู่ด้วยกันได้จนตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ฝั่งบ้านเกาหลีเนี่ยฝั่งอาป้าออม่าเขาก็ดีใจแล้วนะคะเพื่อนๆคือแฟนตาเนี่ยเป็นลูกผู้ชายคนเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็เขาก็ไม่ได้มาคาดหวังนะคะว่าตัวตาเองเนี่ยตาจะต้องแบบ support ฝ่ายชายอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆตาอาจจะแบบไม่สามารถ เรียงประโยคคำพูดให้มันดูแบบเป็นแบบถูกต้องได้นะแต่คือพยายามที่จะสื่อสารให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะเพราะว่าตาเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนที่คบกับโอป้าเกาหลีอ่ะแล้วโอป้าไม่ได้ฐานะที่แบบมีตังค์หรือรวยมากแต่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบตานะคะแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะแต่ตาก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณนะคะที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะเราก็เจอนะแต่เราก็อยากจะบอกคุณว่า มันต้องช่วยเหลือกันนะคะเพื่อนๆอย่าไปมองว่าการแต่งงานอ่ะมันเป็นจุดจุดที่แบบ จุดตีราคาเออจุดตีราคาอะไรที่แบบในชีวิตมากมายอ่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะพอแต่งงานไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้เราอยู่ได้นานไม่ได้นานก็ไม่ใช่การแต่งงานไงสุดท้ายแล้วมันก็เป็นการใช้ชีวิตคู่ซะมากกว่านะคะเพื่อนๆตาก็รู้สึกว่าตาลองคิดทบทวนอะไรมากมายหลายอย่างนะตามองว่า ตาก็ไม่รู้นะว่าตาจะเจอโอป้าเกาหลีที่แบบว่าเออทั้งนิสัยดีอบอุ่นแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่นะคะตาคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีตังเนี่ยอะมี plan นะคะตอนนี้คือตากับโอป้านะมี plan ที่จะจดทะเบียนสมรสกันนะคะก็คือให้มันเป็นทางการไปก่อนเนาะเราค่อยทำทีละ step step นะคะเพื่อนๆแล้วพอหลังจากนั้นเราค่อยค่อยขยับนะคะพอเรามีกำลังแล้วเนาะตากับโอป้าเนี่ยพอมีกำลังนะคะเราค่อยจัดพิธีแบบให้เพื่อนมาร่วมยินดีให้พ่อแม่รับรู้นะคะทั้งสองฝ่ายให้เกียรติพ่อแม่ของเรานะคะที่เขาเลี้ยงดูเรามาเนาะคือโอป้าเขาก็พอเข้าใจในระดับหนึ่งนะคะเขาก็พยายามทำเต็มที่นะคะและตาก็มองเห็นนะคะว่าเขาพยายามทำเต็มที่ในส่วนของเขาจริงๆนะตาก็จะไม่ไปคาดหวังไม่อย่าไปคาดหวังอะไรกับเขาว่าเราจะต้องได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะเพราะมันทำให้เราแบบรู้สึกแบบเฟลนะคะรู้สึกเสียเสียสุขภาพนะเราต้องมองความเป็นจริงนะคะเพื่อนๆชีวิตจริงของเราเนาะพูดมาตั้งเยอะนะคะวันนี้นะคะตาอาจจะไม่ได้พูดแบบเป็นช็อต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 เนาะแต่ว่าอยากจะพูดให้แบบเป็นคลิปเดียวจบนะคะอยากให้พูดถึงแบบ อยากพูดแบบเป็นความรู้สึกอะแชร์ประสบการณ์จริงๆนะคะที่คบกับโอป้าเกาหลีอยู่นะปัจจุบันนี้นะคะตาเชื่อว่าหลายๆคนอะโอป้า โอป้าเกาหลีอะดูแลสาวไทยค่อนข้างดีนะคะแล้วก็โอป้าเกาหลีบางคนเนี่ยที่เขาจะแต่งงานกับสาวไทยนะคะโดยให้สินสอดนะคะคือโอป้าเกาหลีเนี่ยเขาอาจจะมีพอมีเงินถุงเงินถังนะคะทำธุรกิจส่วนตัวพอมีกำลังนะคะคือพร้อมที่จะขอแต่งงานพร้อมที่จะจ่ายค่าสินจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าสินสอดเตรียมเอ่อสามารถ support สาวไทยนะคะภรรยาไทยของเราได้นะคะเพราะว่าต้องบอกบอกตรงๆว่าต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าโอป้าเกาหลีเนี่ยค่าเงินของเขาอ่ะมันเยอะกว่าบ้านเรานะแล้วทีนี้เวลาที่ เขาเขาเรียกว่าอะไรล่ะศักยภาพในการดูแลดูแลดูแลสาวไทยอ่ะมันเลยเยอะนะคะ เยอะมากกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้แบบเราอ่ะไปช่วยอย่างตัวตาเองอ่ะ เงินที่ตาหาได้อะยังไม่เท่ากับโอป้าหาเลยนะ คือทุกอย่างมันต้องสร้างด้วยตัวเองอะนะคะ การที่เจอแฟนเกาหลีแล้ว เขาดีกับเราแล้วเขาไม่ได้มาเบียดเบียนเรา แล้วก็เขาไม่ได้มาทำร้ายร่างกายเรา อันนี้ตาก็ถือว่าแบบเออโชคดีของตาแล้วนะคะเพื่อนๆ ย้ำอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆว่าณปัจจุบันนี้นะคะ คือไม่ต้องไปอิงกับวัฒนธรรมเกาหลีหรือวัฒนธรรมไทยนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราสองคนตกลงกันว่ายังไงนะคะเพื่อนๆ อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ อันนี้ก็คือต้องคุยกับแฟนเราให้รู้เรื่องให้เข้าใจเนาะตานะคะก็รู้จักหลายๆคู่นะคะ ที่เขามีแฟนโอป้าเกาหลีนะคะ แล้วโอป้าเกาหลีเนี่ยจ่ายค่างานจ่ายค่าสินสอดนะคะ ออกค่านู่นค่านี่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สาวไทยเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ บางคนเจอแฟนเนี่ยแฟนเขาอาจจะมีศักยภาพนะคะ ในการที่จะเออเขารู้วัฒนธรรมไทยอ่ะเขาจะเอาสาวไทยไปเป็นแฟนอ่ะเขาจะเอาสาวไทยไปเป็นเมียนะคะ เพื่อนๆเขาก็พอรู้อยู่แล้วว่าเออเขาจะต้องจ่ายค่าสินสอดต้องแต่งงานถึงจะพาไปอยู่ที่นู่นได้นะ ถึงจะแบบเออขอวีซ่าไปอยู่ที่เกาหลีแบบอย่างถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายเกาหลีเขาไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยทุกคนนะคะ เขาก็เป็นเหมือนคนไทยเรานะ เอออย่าไปคิดว่า ผู้ชายเกาหลีมีแฟนมีแฟนต่างชาติแล้วผู้ชายเกาหลีเนี่ยเออเขาจะมีตังค์มาเลี้ยงดูเราแล้วเลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ทุกคนนะคะเพื่อนๆอย่างคนไทยเราอ่ะมันก็ยังเป็นเหมือนกันเลย คนไทยเราก็มีรวยมีจนมีฐานะปานกลางเหมือนกันหมดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะตาเชื่อว่าเราอยู่กับใครแล้วเรามีความสุขนั่นแหละนะคะ ที่สุดแหละ อันนี้คือตาตาเจอมาก่อนนะตาถึงกล้าพูดนะ ว่าเออสุดท้ายแล้ว ตารู้สึกว่า ตาโชคดีที่ตาได้แฟนแบบนี้ เพราะว่า ตาเป็นคนแบบอันนี้ขอเมาเรื่องส่วนตัวนิดนึงได้ปะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนแบบว่าเออไม่อยากฟังตาแบบพูดนะเพื่อนๆก็แบบว่าเออข้ามไปเลยนะ คือจะขอเมานิดนึงนะคะ ไม่ได้อวดผัวนะคะเพื่อนๆแต่อยากจะพูดให้ฟังนะว่าโมเมนต์ผู้หญิงเราอ่ะมันเป็นคนประเภทที่แบบขี้เอาแต่ใจเว้ยก็คือแบบสั่งสั่งแบบ อย่างเช่นแบบสั่งนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โอป้าทำอันนี้ให้หน่อยได้ไหมโอป้าทำนี้โอป้าหยิบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างนะคะ แฟนตาคนนี้คือทำให้หมด งานบ้าน งานบ้านงานเรือนซักผ้าล้างจงล้างจานนะคะ คือแค่บอกเขาเขาทำให้หมดนะคะเพื่อนๆ แล้วตัวตาเองไม่ใช่ว่าตาไม่ทำนะ ตาทำนะคะ แต่ว่าบางทีผู้หญิงเรามันก็มีอารมณ์แบบโมเมนต์แบบอยากแกล้งแฟนอะเออ แล้วอยู่กันมาห้าปีอะค่ะเพื่อนๆอ่าโอเคเพิ่งอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันประมาณ สองสาม ปีนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็คบกันมาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ตลอดมาเขาก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะเพื่อนๆ แบบเขาขี้เกียจเขาไม่อยากทำนะคะ สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นไปทำให้ตลอดนะ คือไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ แต่หลาย ๆ เรื่องนะคะ เขามีเหตุผล เขามีแบบทำให้เรารู้สึกแบบ เออ เอาง่ายๆมัน match กันอะชีวิตคู่กันอะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเจอคนที่ match กับเราอะนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ มันอาจจะยาวหน่อยนะ แต่ก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องนี้นะคะว่า เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์ inbox เข้ามาใน ไอ จี นะคะ ถามตาเรื่องสินสอดเนี่ย จริงไหมคะพี่ตาที่จะต้องแบบจ่ายค่าสินสอดให้โอป้าด้วยอุ้ยกลัวจังเลยอย่างนี้หนูจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย คือไม่ต้องกลัวค่ะ มันอยู่ที่เรานะคะ จะคุยกับโอป้าเขายังไงนะ ฝ่ายผู้ชายนะคะ ฝ่ายโอป้าผู้ชายเนี่ย ถ้าพ่อแม่เขาเคร่งเรื่องวัฒนธรรมมากอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ตาเชื่อว่าสมัยใหม่อ่ะ มันไม่มีใครอิงอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เพื่อนๆมันอยู่ที่ปากเรานะคะ ว่าเรากับแฟนเราจะคุยจะจัดอะไรกันยังไงแบบไหนนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะตาอาจจะพูดเร็ว พูดผิดพูดรัวนะคะ แต่คลิปนี้อยากให้มันดู real ๆนะคะ เพื่อนๆไม่ได้อยากให้มันดูเป็น topic อะไรมากมายนะ เพราะว่ามันเป็นการแชร์จากประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่กับโอป้าเกาหลีจริงๆนะคะ ตาไม่ได้แบบว่า เอ้ย อันนี้มันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ แชร์จากประสบการณ์นะคะ เพราะว่าบางคนอะเข้ามาดูในคลิปตาแล้วอะบางคนก็แบบคอมเมนต์แบบคอมเมนต์แรงด่าแรงนะคะ ว่า เออ ฉันไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลย ฉันไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือต้องย้ำก่อน ตาแชร์จากประสบการณ์ของส่วนตัวของตานะคะ ตาไม่ได้ไปอิงจากที่อื่นแล้วเอามาเล่าให้ฟังเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่ตาพูดไป สิ่งที่ตาแบบแชร์ออกไปอะไรอย่างเงี้ย แบบรู้สึกว่าได้เพื่อนเพิ่มอีกคนนึงเนาะ ก็คือเรานะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่มีแฟนเกาหลีเหมือนเรานะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเนี่ยตาจะเอาอะไรมาแชร์อีกนะคะ อาจจะแบบเป็น vlog ประจำวันก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ตาไม่ค่อยได้ทำ vlog เลยนะคะ เพราะว่ายุ่งนะคะกำลังแบบเอ่อเอ่อคุยเรื่องแบบหาเงินบ้างนะคะ ออกไปหาเงินออกทำงานบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวก็เจอกับตาใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าตาจะเอาอะไรมาแชร์เนาะ 안녕하세요 여러분.